สวัสดีครับ BOWLING CHANNEL นะครับ วันนี้มา ให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับการเลือกซื้อน้ำมันเครื่อง วันนี้ผมก็มี ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ นะครับเขาไม่ได้สนับสนุนรายการเลย แต่ว่าเอามาให้ดูที่ผมเปลี่ยนนะครับ จะมี Yamaha Lube ตัวนี้เป็นสังเคราะห์แท้นะ เดี๋ยวรายละเอียดจะมาเล่าให้ฟัง อันนี้ก็สังเคราะห์แท้เหมือนกัน ความแท้ของสังเคราะห์แท้มันมี base oil แตกต่างกันนะ ทั้ง 3 ขวดเนี่ย Amsoil Yamaha Lube แล้วก็ Motul ทั้งหมดคือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็แชทมาสอบถามในไลฟ์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวขอเช็คเสียงแป๊บนึง เดี๋ยวขอเช็คเสียงสักครู่นะครับ พอดี อยากดูว่าเป็นยังไงเสียงมีนะดังไหม โอเค น่าจะใช้ได้แล้วแหละ อุ้ย มาเล่า กันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่อง ขออภัยที่ต้องรอนานสักนิดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ น้ำมันเครื่องนี่ผมจะให้ดูนะครับว่า เราควรเลือกน้ำมันเครื่องแบบไหนนะครับ แล้วก็วิธีการวัดระดับน้ำมันเครื่องของรถยนต์รถจักรยานยนต์ YAMAHA Finn นะครับ วัดแบบไหนนะครับ แล้วก็บางคนเจอปัญหา ที่ผมศึกษาแล้วก็ได้เห็นมานะปัญหาน้ำมันพร่องเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือนะครับวิธีการเลือกซื้อน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ yamaha finn นะครับ ซึ่งรถจักรยานยนต์ yamaha finn นะครับเป็น รถนะครับที่ใช้คลัตช์เปียกนะครับ หรือระบบคลัตช์ที่ อยู่ในอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ จะมี ค่าความหนืดที่คู่มือเขาแนะนำก็คือ 10W40 นะครับบางคนยังไม่รู้จัก การอ่านค่าตัวนี้นะครับผมไม่ดูของ Yamaha กันแล้วกัน ของ Yamaha นี่ข้างหน้าตัวนี้นะครับ SAE คือค่าความหนืดนะครับ 10W40 เลขตัว หลัง W ตัวหน้า W ก็คือค่าความต้านทานความเย็นนะครับ หมายความว่า เมื่ออุณหภูมิต่ำลงนะครับต่ำลงกว่า0องศาเซลเซียสหรือถึงจุดเยือกแข็งเนี่ย น้ำมันเครื่องยังมีความใสและยังเป็นของเหลวอยู่นะครับยังมีคุณสมบัติความเป็นของเหลวยังข้นยังสามารถดูดขึ้นไปเพื่อหล่อเลี้ยงแล้วก็ลดแรงเสียดทานป้องกันการสึกหรอได้นะครับในอุณหภูมิเยือกแข็งนะครับยิ่งตัวเลขมากนะครับน้ำมันก็จะมีความใสแล้วก็มีความ เหลวจนสามารถ ดึงขึ้นไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆในขณะที่สตาร์ทรถได้อย่างรวดเร็วนะครับข้างหน้ามีความสำคัญอย่างไรจริงๆเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนร้อนมากนะครับ จริงๆข้างหน้าก็ไม่สำคัญนะแต่ผมว่านะครับมันมีความสำคัญนะอย่างเช่นนะครับ 5W20 5W เนี่ยจะดึงน้ำมันเครื่องจากอ่างพักนะครับไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆได้เร็วแล้วก็แทรกน้ำมันเครื่องนี้จะไปแทรกไปอยู่นะครับตามแหวนลูกสูบหรือตาม ชิ้นส่วนต่างๆที่จะมีการเสียดสีของโลหะกันโดยตรงได้รวดเร็วกว่านะครับน้ำมันเครื่องที่เลขตัวหน้าสูงกว่านะครับ ถัดมาเลขตัวหลังนะครับคือค่าความหนืดนะครับหรือค่าที่ต้านทาน อุณหภูมิที่ร้อนนะครับหมายความว่าถ้าอุณหภูมิสูงกว่า100องศาเนี่ย ในเบอร์ที่มากขึ้นจะมีการต้านทานอุณหภูมิและคงสภาพความหนืดไว้ได้อยู่นะครับเช่น เบอร์ 40 นะครับจะมีฟิล์มน้ำมันที่หนากว่านะครับความหนาของฟิล์มน้ำมันก็จะทำให้ต้านทานอุณหภูมิที่สูงกว่า ได้มากกว่านะครับอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องของเกรดน้ำมันเครื่องนะครับหรือ น้ำมันพื้นฐานนะครับหรือสารเติมแต่งใดๆนะพูดถึงค่านะครับในที่เราเห็นนะครับเช่น 10W40 แล้วก็ YAMAHA Finn นะผมแนะนำว่านะครับ ควรใช้ตามที่คู่มือแนะนำนะครับไม่ต่ำกว่าคู่มือแนะนำอย่างเช่นตัวนี้นะครับ 10W40 ใช้ได้นะครับ 15W50 ก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้ามากไปกว่านั้นเช่นเบอร์ 60 เนี่ยผมคิดว่านะครับไม่แนะนำนะครับเพราะ1ความหนืดมากเกินไปนะครับ มันไม่ได้ช่วย ให้การปกป้องของโลหะ เสียดสีกันโดยตรงนะ ฟิล์มที่หนาเกินไปเป็นภาระให้กับเครื่องยนต์นะครับทำให้การเคลื่อนที่ของลูกสูบอาจ มีแรงมากกว่าเสียดทานมากเกินไปทำให้เป็นภาระนะครับแล้วก็ความไม่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงคือกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นตัวนี้นะครับ อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะเบอร์ที่ผมว่าโอเคก็คือเบอร์50กับเบอร์40ตัวหลังนะครับ แล้วเราจะเลือกอย่างไรนะครับใน น้ำมันเครื่องนะครับเอาเป็นรถ YAMAHA Finn นะครับรถจ่ายตลาดรถบ้านตัวเนี้ย เบอร์40คือตัวตั้งเลยนะเบอร์50คือตัวที่แนะนำสำหรับคนที่ขับความเร็ว สูงนะครับตั้งแต่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปถ้ารถไม่ได้แต่งนะไม่เกิน100 กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับ80 กิโลเมตรแช่ยาวๆ10 กิโลขึ้นไปผมแนะนำนะครับเบอร์ 15W50 หรือ เบอร์หลังเป็นเลข50นะครับเพราะว่าจะมีฟิล์มน้ำมันที่หนากว่าแล้วก็จะให้แรงบิด เขาเรียกว่าอะไรเร่งติดมือกว่านะครับมันไม่เสียกำลังลงนะครับเพราะฟิล์มน้ำมันที่หนานะครับเมื่อโดนความร้อนสูงก็จะ การสูญเสียค่าความหนืดจะลดน้อยลงแล้วก็ทำให้การจุดระเบิดมีแรงอัดมากขึ้นเพราะว่าฟิล์มน้ำมันจะไปอุดรอยช่องว่างระหว่างนะครับ แหวนลูกสูบกับผนังนะครับทำให้ไม่มีอากาศหลุดรั่วไปนะครับก็ทำให้ กำลังอัดได้เต็มที่นะครับ สำหรับเบอร์40เนี่ยสำหรับผมนะครับคิดว่าสำหรับการขับในเมืองนะครับเพราะในเมืองเป็นการขับจอดขับจอดขับจอดเดี๋ยวก็ติดไฟแดงโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ย ขับไปสักพักติดไฟแดงขับไปสักพักติดไฟแดง มันจะมีการ หยุดแล้วก็การ ขับเคลื่อนไปใหม่ซึ่งการขับเคลื่อนไปใหม่มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะ มันจะใช้พละกำลังเครื่องที่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเบอร์40เนี่ยเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองนะครับเป็นหลักนะครับใช้ความเร็วทั่วๆไปนะครับช้าบ้างเร็วบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่หยุดๆจอดๆนะครับโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆนะครับการจราจรหนาแน่นผมแนะนำ 10W40 เหมาะสมที่สุด สำหรับเดินทางไกลนะครับใช้ความเร็วสูง 15W50 ขึ้นไปนะครับ 20W50 ก็ใช้ได้นะครับอากาศร้อนบ้านเราใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการ ดูค่าความหนืดนะครับต่ออย่างที่2นะครับ อย่างที่2ก็คือ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็สังเคราะห์แท้เหมือนกันตัวนี้ก็สังเคราะห์แท้เหมือนกันตัวนี้ก็สังเคราะห์แท้เหมือนกันอ้าว ทั้งหมดคือสังเคราะห์แท้แล้วมันแตกต่างกันยังไง ความแตกต่างนะครับอยู่ที่1คือไม่ใช่ยี่ห้อนะ น้ำมันพื้นฐานหรือ base oil นะครับน้ำมันพื้นฐานที่ผมศึกษามาจะมีอยู่5กลุ่มนะ กลุ่ม1กลุ่ม2และกลุ่ม3เป็นน้ำมันที่ผลิตจากปิโตรเลียมหรือผลิตจาก น้ำมันแร่พื้นฐานธรรมชาตินะครับ จากกระบวนการกลั่น แต่กลุ่ม3หรือน้ำมันพื้นฐานกลุ่มที่3ที่มาจากปิโตรเลียมเนี่ยจะมีการปรับปรุงพื้นฐาน น้ำมันพื้นฐานให้มีความบริสุทธิ์มากขึ้นให้มันใกล้เคียงกับกลุ่ม4ที่เป็น กลุ่ม4กลุ่ม5คือน้ำมันพื้นฐานที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ทางเคมีนะครับผมยกตัวอย่าง2ขวดเนี้ย ขวดนี้จะมีกรุ๊ป3กับกรุ๊ป4นะครับพื้นฐานกรุ๊ป3แล้วก็กรุ๊ป4กรุ๊ป3ก็คือน้ำมันพื้นฐานนะครับที่เป็นน้ำมันแร่แต่ผ่านกระบวนการนะครับทำให้บริสุทธิ์มากที่สุดแล้วก็โมเลกุลก็จะนะครับสม่ำเสมอเท่ากัน แล้วก็น้ำมันพื้นฐานที่เกิดจากการสังเคราะห์นี่ตัวนี้จะดีกว่าตรงที่นะครับโมเลกุลของน้ำมันเครื่องมันจะสม่ำเสมอนะครับลดการสึกหรอแล้วก็การต้านทานการเกิดออกซิเดชันหรือปฏิกิริยาจากออกซิเจนนะครับ จะได้ดีกว่านะครับทำให้น้ำมันมีการยืดอายุการใช้งานได้นานกว่า แต่กลุ่ม3เนี่ยจะน้ำมันราคาถูกกว่ากลุ่ม4นะครับ พื้นฐานกลุ่ม3จะถูกกว่ากลุ่ม4ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะให้เอากลุ่ม3มาผสมกับกลุ่ม4นะครับกลุ่ม4ก็คือ PAO นะครับ Poly Alpha Olefin นะตัวนี้ เป็น พื้นฐาน ที่เกิดจากกระบวนการเคมีนะครับแล้วก็เอสเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับกลุ่ม4หรือกลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม4เป็นตัวตั้งแล้วก็ผสมกลุ่ม5กลุ่ม5มันจะต้านทานได้ดีที่สุดทนทานได้ดีที่สุดยาวนานที่สุดนะครับ แต่แพงที่สุดเพราะฉะนั้นที่แนะนำสำหรับรถ Yamaha Finn นะผมว่ากลุ่ม3ก็โอเคแล้ว กลุ่ม3ก็โอเคแล้วนะครับหรือให้ดีก็อันเนี้ยคือราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับผมจะบอกไว้ แล้วผมก็ลองแล้วก็คือ ไปลองเองดีกว่า ตัวนี้มันจะแพงกว่าเพื่อนนะครับ เพราะเป็นกลุ่ม4แล้วก็กลุ่ม5โอเค น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปและอย่างที่2คือค่ามาตรฐาน น้ำมันเครื่องสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับ ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะที่ใช้การจุดระเบิดจากหัวเทียนนะครับ ค่ามาตรฐานมี2ค่านะครับดู อันแรกคือ JASO JASO นะครับเป็นค่ามาตรฐานของ Japan หรือญี่ปุ่นนะครับที่เป็นค่ามาตรฐานวัดเครื่อง รถเครื่องหรือรถจักรยานยนต์นะครับที่ใช้วัดค่าความเสียดทานของ น้ำมันนะครับน้ำมันจะมีค่าความเสียดทานตัวนี้ สำหรับรถ Yamaha Finn นะ จะเป็นรถคลัตช์เปียกนะครับคลัตช์ที่อยู่ในอ่างน้ำมัน นะครับจะมีชุดเกียร์ชุดอะไรเนี่ยจะมีน้ำมันอยู่นะครับหล่อเลี้ยงตัวนี้ถ้าหากว่ามีค่าความเสียดทานต่ำนะครับแผ่นคลัตช์ที่มันกดกันอ่ะมันจะลื่นนะครับกดไม่สนิทการถ่ายทอดกำลังไปใน เพลาในเครื่องยนต์เนี่ยก็จะทำได้ลดลงประสิทธิภาพลดลงคลัตช์ลื่น นะครับคลัตช์จะลื่น นะครับ เขาก็เลยมีมาตรฐาน MA MA1 MA2 MA2 นะครับยิ่งมาตรฐานสูงเอาง่ายๆ MA นะ MA คือคลัตช์เปียกคลัตช์สำหรับรถ Yamaha Finn ยิ่งมาตรฐานสูงยิ่งดีเอาง่ายๆนะครับก็เติมมาตรฐานสูงไปเลย MA2 ก็ได้ แต่ MAB MB พูดผิด MB สำหรับรถ automatic หรือรถที่เป็นคลัตช์แห้งนะครับ คลัตช์ที่แยกออกมาไม่ได้อยู่ในอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะมีค่าความเสียดทานต่ำนะครับ หรือมีความฝืดน้อยนะครับ ก็คือเขาไม่ต้องการน้ำมันเครื่องที่ทำให้แผ่นคลัตช์มันยึดติดกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคลัตช์แห้งเลย ตัวนี้แต่ยังมีน้ำมันหล่อลื่นไปหล่อลื่นในอันนั้นอยู่นะครับ โอเคไอ้รายละเอียดอันนั้นไม่ต้องพูดถึงพูดง่ายๆคือ MB ไม่ต้องใส่นะครับสำหรับ yamaha finn MB ไม่ต้องใส่แต่ MA เนี่ยสามารถใส่ automatic ได้ แต่ MB อ่ะ มาใส่รถเกียร์ธรรมดาหรือรถที่เป็นคลัตช์เปียกหรือ yamaha finn ไม่ได้นะครับ ใส่ไปคลัตช์ลื่นแน่นอนนะครับ ขับไปนี่กำลังตก โอเค อันนี้คือมาตรฐาน JASO นะ ต่อไปคือมาตรฐาน API นะครับ หรือ American Petroleum นะครับ สถาบันนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูที่ตัวเลขตัว S นะครับ เพราะว่าอันนี้คือเครื่องยนต์เบนซินที่จุด ระเบิดด้วยหัวเทียนนะ ตัว S นะครับก็คือ Spark Ignition นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเอาภาพผมออกก่อน ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ ตัวอักษรที่อยู่หลังตัว S นะครับ หรือ Spark Ignition นะครับ การจุดระเบิดด้วยหัวเทียนเนี่ยไม่ต้องกังวลหรอก ดูเลขตัวหลังตัว S นะครับ ยิ่งใกล้ Z นะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะยิ่งใกล้ Z ยิ่งมีค่าสูง เช่น S S N มีค่าสูงกว่า SL และก็ SP มีค่าสูงกว่า SN เนาะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัววัดคุณภาพของน้ำมันเครื่องนะครับ คุณภาพของน้ำมันเครื่องได้ ตัวนี้ก็คือการต้านทานนะครับ การเกิดออกซิเดชันนะครับ การ เพิ่ม เขาเรียกอะไร มี ทำให้น้ำมันเครื่องคงสภาพได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้ที่เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงจากแอลกอฮอล์ได้มากขึ้น ตัวนี้ก็ API ก็มีส่วนหรือเครื่องยนต์ที่เป็นระบบอากาศนะครับ ที่มีอากาศเข้ามามากขึ้นทำให้ น้ำมันมันเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ตัวมาตรฐานสูงมันก็ยิ่งรองรับได้ดีขึ้น ประมาณนั้นนะครับ คือมาตรฐานยิ่งสูงยิ่งดีเอาง่ายๆ มาตรฐานสูงเติมน้ำมาตรฐานเติมเครื่องยนต์ที่รองรับมาตรฐานต่ำได้นะครับ เอาง่ายๆแค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ มาให้ดูตัวอย่าง ของ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ จอดำไปนาน นี่ก็ผมก็เทน้ำมันเครื่องลงไปนะ
น้ำมันเครื่องตัวนี้มีสี เหลือง
การ ไม่ใช่การเปลี่ยนถ่ายผมขออภัยผมพูดผิด
อำพัน
อันนี้คือการ
ขนาด 1 ลิตรนะครับเราจะลอง
เติมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็การวัดระดับน้ำมันเครื่อง
ใส่ไปแล้วก็ชักก้านวัดดู
การวัดระดับน้ำมันเครื่องควรทำในตอนที่นะครับ รถจอด นะครับ จอดด้วยขาตั้งสองข้าง
เช็คการวัดก่อน
แล้วก็น้ำมันไหลลงมาที่อ่างพักนะครับ เป็นการวัดจาก
วิธีการเช็คนี่ไม่ต้องหมุนเกลียวนะครับ
ระดับที่อ่างพัก
วิธีการเช็คระดับน้ำมันเครื่องที่ถูกวิธีคือ ตั้ง ขาตั้ง สองข้างตัวนี้นะครับตั้งตรงแล้วก็จอดในพื้นราบ ให้น้ำมัน เครื่องพักตัวลงมานะครับกรณีที่ขับมาใหม่ ประมาณสัก15 นาทีแล้วก็ น้ำมันเครื่องที่เติมไปเมื่อกี้สามารถชักก้านได้เลยไม่ต้องหมุนเกลียว จุ่มไปแล้วก็ดึงเลย ยังพร่องยังไม่ถึงระดับที่พอดี เดี๋ยวเติมไปอีก เติมไปอีก ออก ตัว กระป๋องน้ำมันเครื่องนี้มันไม่มีตัววัด ว่าเราเติมไปเท่าไหร่ ถ้าให้ดีก็เติมใส่ตัววัดตัวตวงแล้วก็เทใส่จะได้มาตร ปริมาตรที่ถูกต้องอันนี้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเราสามารถ ดูดออกก็ได้หรือ ให้ดีก็คือต้องวัดให้มันถูกก่อน นี่ เติมไป ได้แค่ขีดล่างเดี๋ยวต้องเติมอีก เน้นย้ำนะครับไม่ต้องหมุนเกลียวจุ่มแค่นี้แล้วก็ดึงออกเลย วิธีการวัดที่ถูกต้อง ทำกันอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืม ตรงนี้นะครับ บางครั้ง เราไปให้เขาเติมให้เขาอาจจะ ไม่ใช่ช่างศูนย์ถ้าช่างทั่วไปนี่อาจจะทำตัวนี้ขาด ตัวนี้เป็นซีลของโอริงนะครับเป็นยาง ตัวนี้ไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรอก แต่ถ้ามันหลุดก็คือหามาใส่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ความชื้นน้ำนะครับฝุ่นละอองเนี่ยเข้าไปใน ช่องเติมน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ยางโอริงตัวนี้ ดูยางโอริงตรงนี้ เติมอีกสักหน่อย พื้นที่เราจอดนี่ต้องเป็นพื้นราบนะครับ ถ้ามันเอียงมันก็วัดระดับไม่ถูกต้อง ต้องตั้งขาตรงอย่างนี้ เติมอีก นิดนึง ที่เหลือก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เติม เพราะว่า น้ำมันเครื่องตัวนี้มันจะมีการพร่องนะครับ มีจากการพร่องการลดลงไปในระยะเวลาที่เราขับระยะหนึ่ง โดยเฉพาะน้ำมันเครื่องที่เกรดไม่ตรงตามมาตรฐาน ผมหมายถึงตัวความหนืดนะครับ ค่าความหนืดตัวหลัง เช่น ตัวเบอร์ 40 นะครับ ถ้าเราไปเติมต่ำกว่านั้นนะครับ เบอร์ฟิล์มน้ำมันมันจะบางนะครับ เมื่อเจอการเสียดทาน เสียดสีอุณหภูมิความร้อน แล้วก็ การทำปฏิกิริยาต่างๆ ทำให้น้ำมันเสื่อมสภาพ แล้วก็เกิดการระเหยตัวนะครับ สารเติมแต่งที่ช่วยป้องกันตัวนี้ก็จะหายไป น้ำมันก็จะพร่องเร็วกว่าปกติแนะนำนะครับ ไม่ต่ำกว่ามาตรฐาน เช่นเขาแนะนำเบอร์ 40 ก็คือใช้ 40-50 นะครับ เบอร์สูงกว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่อย่าสูงกว่าเกิน ถ้ารถใหม่ก็คือ 40-50 ใช้ได้ ถ้ามากกว่านั้นก็ทำให้เครื่องนะครับ เป็นภาระของเครื่องยนต์ แล้วก็ การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะน้อยลงด้วย นี่พอดีแล้ว เธอพอดีแล้ว นี่ครับ อีกสักนิดนึง
ก็วิธีการนะครับที่ วัดที่ถูกต้องหนึ่งคือตั้งขาตั้งนะครับ แล้วก็
ก็เกือบหมด
ให้น้ำมันเครื่องไหลลงมาในอ่างพักนะครับเช่น
เพราะว่าถอดกรองไปด้วย
จอดพักไว้อย่างน้อย 15 นาที
ออกไปเยอะเลยผมเอง
และก็ชักก้านมาโดยที่ไม่ต้องหมุนเกลียวนะครับ วัดให้มันได้อยู่ระหว่างขีดบนกับขีดล่างตรงกลาง
นี่ระดับพอดีแล้วนะครับ อยู่ตรง นี่ครับ ตรงกลางนี่แหละ โอเค พอดีแล้วก็ปิด แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ ดู ว่ามันมีรอยรั่วซึมอะไรไหม YAMAHALUBE นะครับ ของแท้ เติมไม่หมดประกันแน่นอนนะครับเพราะเป็นน้ำมันเครื่องของศูนย์แท้ แล้วก็เป็นเกรดสังเคราะห์แท้ ที่แนะนำนะครับก็คือ รถจ่ายตลาดรถบ้านพวกนี้ แนะนำให้ กึ่งสังเคราะห์นะหรือเกรดน้ำมันเกรดเดี่ยวก็ได้นะครับที่ไม่มีเลขตัวหน้า W อ่ะ เช่นเบอร์ 40 นะครับ ก็คือใช้ได้อยู่นะครับการขับขี่ทั่วไปไม่ได้ขับความเร็วสูงไม่ได้แบบวิ่งทำงานหนักใช้ได้ราคาก็ถูก ก็ถ้าเป็นที่ศูนย์นะครับเปลี่ยนถ่ายพร้อมกรองประมาณ95 บาทน้ำมันเครื่องนั้นก็ประมาณ105 บาทนะครับอันนี้แบบเกรด ถูกสุดเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เกรดสูงสุดมาหน่อยก็ประมาณ300 บาทตัวนี้ ก็แล้วแต่นะครับคือถ้ามี ไม่เป็นเขาเรียกอะไร งบประมาณไม่มีปัญหาก็ใช้อันดีๆไปเลยนะครับเพื่อการปกป้องที่ดีกว่าเราจะได้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็น้ำมันก็จะพร่องน้อยลงด้วยนะถ้าเราใช้เกรดที่สูงขึ้นนะครับ
นี่ก็เป็นนะครับความรู้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับก็ตัวนี้สามารถประยุกต์ใช้กับรถยนต์ได้นะครับรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะหรือจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็เป็น API มาตรฐานเมื่อกี้ API ที่ผมบอกนะครับของอเมริกา API เป็นตัว C นะ ตัว C แล้วเลขตัวหลังยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็น C5 นะครับ ก็คือมาตรฐานยิ่งสูงยิ่งดีครับ แล้วก็ ใครที่ นะครับ มี คำถามหรือ ต้องการ แสดงความเห็นก็แสดงความเห็นมาได้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพราะว่า ผมก็ศึกษาความรู้นะครับจากอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วก็ใช้เองด้วยแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็เป็นความรู้นะครับที่ BOWLING CHANNEL นะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับผู้ติดตามนะขอบคุณที่รับชม BOWLING CHANNEL ครับสวัสดีครับ